สวัสดีค่ะ Hello everybody <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ครูเพิร์ลลี่มาแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นบรรยากาศสวยไหม ข้างหลังสวยเนาะ บรรยากาศสวยๆนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว มีเรื่องราวมาแบ่งปันทุกคนอีกแล้วสำหรับคนไหนที่เป็นคนคิดเยอะคิดแยะมากมายนะคะ ครูเพิร์ลลี่นะคะ มีประสบการณ์ที่จะมาบอกทุกคน แล้วก็จะอยากที่จะมาแบ่งปันทุกคนนะคะ วันนี้ในหัวข้อนะคะ ทุกคนจ๋า ในหัวข้อถ้าคุณคนไหนที่คุณเป็นคนที่คิดลบ แล้วก็ ชอบเอาแต่เรื่องราวที่มันทุกข์ๆเรื่องราวที่มันแบบ เรื่องราวที่มันทุกข์ๆเรื่องราวที่มันแบบว่าปวดหัวปวดสมองนะคะ เอาไปแบกเอาไว้นะคะ วันนี้คุณจะมีเคล็ดลับเด็ดๆมากๆเลยที่ครูเพิร์ลลี่จะบอกทุกคนเนาะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ จำชื่อไม่ได้ <laughs> คุณพี่ นะคะ ทุกคนค่ะเนาะวันนี้คุณโชคดีมากๆนะคะ ทุกคนที่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้เนาะครูเพิร์ลลี่ บอกได้เลยว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่โคตรคิดเยอะมากๆเลย วันนี้มีเคล็ดลับที่จะมาบอกทุกคนนะคะ dance ก่อน dance เรียกพลัง dance แบบว่าใช้เพลงห้างเอา <laughs> dance ใช้เพลงห้างเอาทุกคนได้ยินไหม คือตอนนี้นะคะ เสียงมันก็ค่อนข้างดังอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็น่าจะได้ยินกันอยู่ใช่ไหมคะทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวครูเพิร์ลลี่รอสักพักหนึ่งก่อนนะ ว่าเสียงได้ยินกันหรือเปล่านะคะ ถ้าใครที่เข้ามาก็บอกด้วยเนาะ ว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะคะ บอกได้เลยเนาะเป็นเคล็ดลับดีๆเคล็ดลับเด็ดๆนะคะ ที่ครูเพิร์ลลี่คือแบบ ฝึกฝนมาด้วยตัวเอง แล้วก็เสกสร้างมาด้วยตัวเองเนาะจนมีวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้เราจะมาคุยกันแบบหัวข้อที่มันเด็ดๆมากๆสำหรับคนไหนที่เป็นคนที่คิดเยอะแล้วเป็นคนที่ชอบแบกความทุกข์เอาไว้นะคะ เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีแก้ยังไงนะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดีทุกคนค่ะ ใครที่เข้ามาคุณก็โชคดีมากๆเนาะเพราะว่าบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนครูเพิร์ลลี่เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ขี้อายนะ เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ แต่ว่าเราแบบว่าคือพอเราได้ไปเรียนรู้เนาะ เราได้ไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือนะคะ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเกี่ยวกับการแบบ หนังสืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เราสำเร็จอะเราก็เข้าไปอ่านหมดเลยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนขาบอกเลยนะ ว่าใครที่ติดตามครูเพิร์ลลี่อยู่นะ คุณนั้นโคตรโชคดีมากๆนะคะ เพราะผู้หญิงคนนี้นะ มาจากคนที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยนะคะมาจากคนที่แบบคนจนแล้วก็ จนเรามาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดเนาะจากแม่ครูรุ้งอาจารย์บัณฑิต แล้วก็หลาย ๆ องค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นครูรุ้งอาจารย์บัณฑิต แล้วก็ครูสิตาเราได้ไปเรียนรู้มา แล้วทีนี้เราก็ปลดล็อกนะคะปลดล็อกแล้วเราก็ เลยคือมันง่ายชีวิตมันง่ายขึ้นน่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งมาก็ค่อยตามดูนะคะค่อยตามย้อนฟังก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะเล่าไปเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะครูเพิร์ลลี่จะมาไม่ค่อยตรงเวลาหรอกก็บอกอย่างที่ไลฟ์ที่ผ่านๆมาแล้วเนาะว่าเราอ่ะถ้าเราว่างตอนไหนเราสะดวกตอนไหนเราก็มาตอนนั้นเลยนึกอยากมาก็มาเวลาไหนเวลานั้นเลยแต่สำหรับใครที่ติดตามกันอยู่คุณก็จะโชคดีมากๆแล้วคุณก็มาย้อนฟังเอาว่า วันนี้ครูเพิร์ลลี่คุยเรื่องอะไรแล้วเราอยากที่จะปลดล็อกเรื่องอะไรคุณก็สามารถที่จะเข้าไปย้อนฟังได้เลยนะคะทุกคน โอเคมาถึงหัวข้อกันเลยเนาะ หัวข้อวันนี้ที่จะคุยนะคะทุกคนค่ะวิธีคือวิธีเลิกคิดลบแล้วก็ หายทุกข์สักทีเนาะว่าเราจะมีวิธียังไงทุกคนเห็นไหมคะว่า มันจะมีทั้งคนที่ คนไหนที่แบบว่าคือชีวิตคนเรามันจะไปเรื่อยๆมันจะมีสิ่งแวดล้อมเราจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมหลายสิ่งหลายอย่างเนาะซึ่งสิ่งแวดล้อมนั้นๆน่ะ เราจะอยู่ทั้งคนที่แบบมีการศึกษาสูงมีการศึกษาคนมีการศึกษาคนเรียนสูงหรือว่าคนเรียนน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างพ่อพันแม่ร้อยพ่อพันแม่เนาะซึ่งความคิดมันก็จะแตกต่างกันไปมันจะทำให้แบบ ครอบครัวก็แตกต่างกันความคิดก็แตกต่างกันด้วยสิ่งแวดล้อมและด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้คนคนนั้น มีความคิดที่แตกต่างแล้วก็ความคิดนึกคิดนึกอ่านมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นคือเราจะทำยังไงถ้าเราเองเป็นคนที่คิดลบหรือว่าถ้าเราเองอ่ะชอบอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคนที่คิดลบๆเนาะว่าเราจะทำยังไงนะคะทุกคนคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าบางทีอ่ะถ้าสมมุติว่าตัวเราเองเนาะตัวเราเองด้วยซ้ำอ่ะตัวเราเองอ่ะเราจะเป็นคนที่แบบว่าคิดเยอะมากเลยคิด ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่แบบเครียดอยู่กับความทุกข์ความเครียดเนาะเสร็จแล้วถ้าคุณได้เริ่มคิด เรื่องที่ลบๆปุ๊บอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะเรื่องคิดลบอะมันจะไปจูงเพื่อนจูงฝูงมันมาทั้งหมดเลยทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าคนไหนที่แบบ บางทีคิดลบมากๆจนกลายเป็นคนเครียดไปเลยเนาะเครียดไปเลยแล้วก็ไม่อยากที่จะพบหน้าใครแล้วก็จะอยู่เป็นส่วนตัวของตัวเองแล้วก็จะอยู่กับเครียดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นคนที่ เป็นคนเครียดแล้วก็ไม่พบปะสังคมไม่โน่นไม่นั่นไม่นี่เลยเนาะนะคะทุกคนคะ เพราะฉะนั้นก็คือการที่คุณจะเลิกคิดลบทำยังไงเนาะ ถ้าคุณอยากที่จะเลิกคิดลบจริงๆเนาะคุณก็บอกตัวเองไปเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณไปเจอเรื่องราวลบๆมาหรือว่าคุณไปอยู่กับเพื่อนเนาะแล้วเพื่อนพูดนินทาคนโน้นคนนี้หรือว่าคุยเรื่องที่ว่าเรื่องที่มันเป็นลบๆอะเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องบวกๆเนาะ คุณก็สามารถที่จะ บอกกับตัวเองไปเลยนะคะ บอกกับตัวเองไปเลยอันนี้ครูเพิร์ลลี่คือเรียนรู้มาเนาะ บางทีบางอย่างเราไปเรียนรู้มาจากกฎแรงดึงดูดจากอาจารย์บัณฑิตบ้างครูรุ้งบ้างนะคะก็คือเราจะเอามาพูดเอามาแบ่งปันทุกคนแล้วทีนี้เราก็ แกะเอาของตัวเองมั่งว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณไปเจอเรื่องราวลบๆหรือว่าเรื่องราวที่แบบว่าคนกำลังนินทากันหรือว่าเรื่องราวที่คุณไม่ได้ดั่งใจตัวเองเป็นเรื่องที่แบบ เอ๊ะทำไมฉันถึงไม่ได้ดั่งใจทำไมฉันถึงทำอะไรยังไม่สำเร็จสักทีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะเริ่มเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมุติว่าคุณอะ ไม่พอใจตัวเองปุ๊บอะเรื่องราวหลายๆอย่างอะมันจะเริ่มเข้ามาประดังประเดเข้ามาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่จะแก้ได้ง่ายๆมากๆเลยคุณก็พูดไปเลยนะคะ คุณก็พูดไปเลยคุณก็สั่งตัวเองไปเลยว่าหยุดนะคะหยุด พอทันทีที่เราสั่งตัวเองว่าหยุดปุ๊บอะ แล้วทุกอย่างอะมันจะหยุดเพราะว่าพอเราเริ่มคิดลบเริ่มสตาร์ทคิดลบปุ๊บอะ ทุกสิ่งทุกอย่างจากตั้งแต่อดีตชาติหรือสมัยไหนก็ไม่รู้อะมันจะมาประดังประเดเข้ามาหมดเลยเนาะมันจะมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นฉากเป็นฉากไปเลยเรื่องราวที่คุณไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายที่ทำงานไม่พอใจกันหรือว่าทะเลาะกันกับเพื่อนกับฝูงกับญาติพี่น้องกับญาติสนิทกับสามีภรรยาทะเลาะกันหรืออะไรประมาณเนี้ยก็คุณไม่ได้ดั่งใจฉันเลยก็มึงแบบว่าทำโน่นทำนี่ก็ไม่ได้ดั่งใจคุณเลยหรืออะไรประมาณนี้เนาะเรื่องราวต่างๆที่เราไม่พอใจอ่ะมันก็จะประเดประดังเข้ามามันจะถาโถมเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยเนาะทุกคนค่ะวิธีที่คุณจะแก้ได้ง่ายที่สุดก็คือให้คุณบอกตัวเองไปเลย stop ตัวเองไปเลยว่าหยุดนะคะ หยุดก็คือพอเราพูดคำว่าหยุดปุ๊บอะ แล้วเรื่องราวอะทุกคนเห็นไหมว่า คือเราจะต้องสั่งตัวเองจริงๆนะถ้าสมมุติว่าเราไม่สั่งตัวเองอะคุณก็จะคิดอย่างนั้นอะคุณสังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีบางคนที่แบบ เขาเป็นคนที่เครียดง่ายๆเนาะเป็นคนที่เครียดง่ายแล้วก็เป็นคนคิดถ้าสมมุติว่าคิดปุ๊บอะ เขาก็จะคิดอยู่อย่างนั้นอะมันไม่สามารถที่จะสต็อปได้ว่ามันจะหยุดคิดได้อะทุกคนสังเกตเห็นไหมบางทีตัวเองยังคิดเองยังคิดเยอะด้วยซ้ำเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าหรือคนที่อกหักเอาง่ายๆยกตัวอย่างคนที่อกหักเนาะ เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างเรื่องนี้มันจะง่ายมากเลยเนาะ แล้วคุณก็สมมุติว่าถ้าคุณอกหักถ้าคุณโดนทิ้งหรืออะไรสักอย่างเนาะ มันจะเห็นภาพชัดว่าทุกคนเชื่อได้เลยครูพลีเชื่อได้เลยว่า เราจะต้องมีประสบการณ์นั้นเนาะเราต้องมีประสบการณ์นั้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบโดนทิ้งหรือว่าทิ้งเขาหรืออะไรสักอย่างที่เขาแบบทำให้ไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเราบอกได้เลยว่าครูเพอร์รี่เป็น สวัสดีค่ะ ครูไมมินนะคะ เราโดนทิ้งหรือว่าทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะยกตัวอย่างง่ายๆเนาะถ้าสมมุติว่าเราไปเจอเหตุการณ์นั้นๆไปเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเองก็ไม่ใช่สเปคของเขา ชมพูสดใสจังเลย สดใสหวานแหววค่ะวันนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะสดใสหวานแหววนะคะเป็น วันนี้เป็นสาวหวานเนาะวันนี้ <laughs> มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมันไม่มีอะไรที่เมื่อก่อนที่เราไม่เรียนไม่รู้กฎแรงดึงดูดเนาะมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราแบบ คือบางทีเราไม่พอใจเขาเนาะ และบางทีเขาก็ไม่พอใจในตัวเราว่า คือแรกๆอ่ะมันอาจจะแบบ คนนี้สวยจังเลยอ่ะบางทีเรายังไม่ทันได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันด้วยซ้ำเนาะ เรายังไม่ทันได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันด้วยซ้ำแต่เราอ่ะ คือเรามองภาพภายนอกไงคะ เรามองภายนอกปุ๊บเนาะสิ่งแรกอันดับแรกที่เรามองเลยก็คือหน้าตาถูกไหมคะ สวัสดีค่ะ200 ล้านคนตัวนี้คืออันดับแรกที่มองเลยก็คือแบบหน้าตาเนาะ คือบางทีนะยกตัวอย่างวัยรุ่นเนาะคือหน้าตาอันดับแรกเลยคือมองที่มันเตะตาสุดๆก็คือหน้าตาโอ๊ยคนนี้สวยจังเลยคนนี้หล่อจังเลย ก็ชอบก็เกิดการคบหากันโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคะทุกคน <laughs> เสร็จแล้วทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำล่ะ พอมันสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมเสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็เกิดการทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันไปแยกย้ายกันไปหรืออะไรเงี้ยเนาะ ครูพลีจะเปรียบเทียบให้ดูแบบง่ายๆง่ายๆเลยเนาะ <laughs> เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็เป็นไงคะพอไม่ได้ดั่งใจกันปุ๊บก็เลิกลากันไปเนาะเสร็จแล้วก็มานั่งคิดว่า ทำไมมันไม่ทำให้ฉันแบบที่ฉันต้องการนู่นนั่นนี่เนาะ ทำไมฉันถึงแบบ ทำไมไม่ได้ดั่งใจทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมเขาไม่เป็นเหมือนที่พูดเอาไว้โน่นนั่นนี่มันก็จะประเดประดังเข้ามาเพราะฉะนั้นก็คือเนาะถ้าคุณอยากที่จะเลิกคิดลบจริงๆนะหรือว่าไปฟังคนที่เขาคิดลบแล้วทีเนี้ย ถ้าคุณอะทุกคนรู้ไหมคะว่าอะไรที่มันจะทำให้เราแบบ stop ได้เร็วที่สุดเนาะเราก็บอกตัวเองไปเลยว่าหยุดเลิกคิดนะคะคือคุณจะต้องตัดไปเลยตัดแบบฉับไปเลยทันทีเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดปุ๊บมันก็จะไปเรื่อยๆ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆครูพอลี่เคยมีนะคะเมื่อก่อนเคยมีแฟนที่เขาแบบเป็นคนที่คิดเยอะเนาะ บอกได้เลยว่าวันวันหนึ่งเขาก็จะอยู่กับงานเขาเสร็จแล้วเขาก็จะคิด พอเขาได้คิดคือเขาเป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อนเนาะเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเนาะสมัยก่อนมีแฟนเขาเป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อนเสร็จแล้วเขาก็จะชอบคิดถึงเรื่องลูกคิดถึงเรื่องเขาไม่ได้ไปเจอลูกเขาเลยอะไรโน่นนั่นนี่เนาะ พอเขาได้เริ่มคิดปุ๊บก็จะคิดอยู่อย่างนั้นแหละทั้งวันทั้งคืนคิดอยู่อย่างนั้นนะ เหมือนคนบ้านะคะที่คิดไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะหยุด ความทุกข์ จมอยู่กับความทุกข์ไปเรื่อยๆมันก็คือ เป็นคนบ้าไปเลยเอาง่ายๆเนาะหมายถึงว่าบางคนนะคะหมายถึงว่าบางคนที่แบบชอบที่จะคิดเยอะคิดแยะแล้วก็อยู่จมอยู่กับความทุกข์เนาะนานไปก็เป็นบ้าเสียสติ <laughs> นั่นเองนะคะอยากที่จะเลิกนะคะคุณจงบอกตัวเองว่าหยุดไปเลยนะคะทุกคนหยุดเนาะ แล้วบอกได้เลยว่าอันไหนที่มันจะทำให้เรา คือคนสำเร็จอะเอาง่ายๆก็คือคนที่เขาสำเร็จเนาะ เขาจะคือสิ่งวิธีที่แก้วิธีที่เราจะมาแก้เราอยากที่จะเลิกคิดเรื่องลบๆแล้วก็หายทุกข์เนาะ คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองนะคะทุกคนค่ะ มีวินัยในตัวเองหมายถึงอะไรคือคุณจะต้องฝึกอะเอาง่ายๆคือคุณต้องฝึกเนาะถ้าคุณอยากจะคือคุณมองดูภาพในอนาคตของคุณอะว่าคุณอยากจะเป็นใครอยากจะมีไอดอลเป็นคนไหนเนาะ เราก็จะต้องมีการฝึกฝนและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาจากทุกคนค่ะ เพราะอะไรเมื่อก่อนครูเพิร์ลลี่เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เอาง่ายๆเนาะเป็นคนที่อยู่ในโซน comfort zone comfort zone <laughs> ก็คือเป็นคนที่ อยากได้นะชีวิตดีๆอ่ะฉันอยากได้ แต่ฉันก็ไม่ค่อยจะฝึกฝนอะไรฉันก็เป็นคนขี้เกียจโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ครูเพิร์ลลี่เป็นคนที่ทำงานมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่บอกได้เลยว่าในจิตใต้สำนึกในจิตใต้สำนึกของเราอ่ะอันแท้ที่จริงแล้วคือเขาเป็นคนที่รักสบายเนาะ คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆอ่ะ เราก็จะต้องบอกตัวเองไปเลยเพราะว่าเราจะมีคือ เพราะอะไรถึงจะต้อง ฝึกเนาะมันจะต้องฝึกจริงๆนะทุกคนถ้าเราไม่ฝึกเลยอ่ะจิตใต้สำนึกเขาจะชอบติดขี้เกียจนะคะจิตใต้สำนึกเขาจะชอบติดกับการที่ฉันได้อยู่แบบสบายๆอย่าเลยอย่าไปดิ้นรนเลยอย่าไปฝึกเลย มันเหนื่อยนะมันจะคุ้มกันไหมโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องอยากที่จะเป็นเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็มีไอดอล ในชีวิตของเราที่เราวางเอาไว้ว่าเราอยากจะเป็นคนแบบไหนเนาะคุณก็จะต้องฝึกฝนและเรียนรู้ตลอดเวลานะคะทุกคนค่ะ คือฝึกคือคนที่สำเร็จส่วนใหญ่อะคือเขาฝึกตัวเองอยู่แล้ว และทีเนี้ยการที่เราจะฝึกให้รับคือฝึกเนี่ยหมายถึงว่าทุกคนก็ฝึกไปเถอะค่ะฝึกหมายถึงว่าพอบางทีที่เราไปเจอคนลบๆคนที่คิดลบถูกต้องไหมหรือว่าคนที่แบบว่า ชอบนินทาคนอื่นชอบคือแบบเรื่องของคนอื่นนี่กูรู้ดีไปทุกเรื่องเนาะแต่เรื่องของตัวเองนี่ไม่อยากที่จะเอามาอธิบายให้ใครฟัง คือสร้างภาพไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้มันมีหลายแบบหลายรูปแบบค่ะทุกคน ต่อหน้าและลับหลังไม่เหมือนกันโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าเราไปเจอเรื่องลบๆปุ๊บเนาะ เราก็จะต้องคือพอเราฝึกตัวเองปุ๊บอะเราจะมีสติถูกต้องไหมคะทุกคนพอเรามีสติปุ๊บอะเราจะรู้ว่าเรื่องไหนดีเรื่องไหนไม่ดีแล้วเราแยกแยะได้เรามีโสตประสาทเรามีสมองที่แยกแยะได้พอเราแยกแยะได้ปุ๊บอะมันจะทำให้เรารู้ ส่วนคนที่เขาจะสำเร็จจริงๆคนที่เขามองโลกในแง่บวกจริงเขาจะรู้ทันทีว่า เรื่องเนี้ย เหตุการณ์เนี้ยมันเข้ามาเนี่ย มัน มีสิ่งดีๆอะไรบ้างที่ทำให้ฉันพัฒนาส่วนคนที่ไม่ได้ฝึกส่วนคนที่อ่อนต่อโลกส่วนคนที่ คือใครว่าอะไรกูก็ว่าตามนั้นคนที่แบบเอาง่ายๆนะครูเพิร์ลลี่เป็นคนพูดตรงๆส่วนคนที่คิดว่าแบบ บางที การที่เรามองโลกในแง่ดีเราก็จะต้องรู้ด้วยว่าอะไรดีอะไรที่มันใช่ที่สุดและอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันดีและอะไรที่มันไม่ดี หมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าบางทีบางคนน่ะคนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจถูกต้องไหมคะบางทีบางคนก็แค่พูดไปงั้นๆแค่สร้างภาพเฉยๆเนาะแต่ความเป็นจริงแล้วเขาก็ ต่อหน้าและลับหลังมันก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะครูเพิร์ลลี่บอกได้เลยว่าครูเพิร์ลลี่เป็นคนที่พูดตรงๆแต่บอกได้เลยว่าถ้าใครที่ได้คบแล้วมันแบบ คือเป็นคนที่พูดตรงๆแต่โคตรจะจริงใจเลยนะโคตรแบบว่าถ้าคบใครอ่ะโคตรกูโคตรให้ใจกูโคตรแบบว่ารักให้ใจให้ไปเลย 100% แต่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ชอบคนที่ไม่มีสัจจะในคำพูดของตัวเองเนาะไม่มีสัจจะในคำพูดของตัวเองก็หมายถึงอะไรหมายถึงว่า สัญญาว่าจะทำแต่ไม่ทำหรือว่า ความไว้ใจไม่ได้มีให้ 100% หรือว่าถ้าคือทุกคนขาหมายถึงว่าถ้าเรามีเพื่อนมีฝูงเนาะเราก็จะให้ใจ 100% แล้วเราจะให้ความไว้วางใจและเชื่อใจเรากล้าที่จะพูดทุกกันทุกเรื่องเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้จริงใจคุณก็สังเกตเอาง่ายๆถ้าคนที่ไม่ได้จริงใจเขาก็จะพูดไปก็พูดไปงั้นๆเขาก็ไม่ได้ทำจริงๆเหมือนอย่างที่เขาพูดเนาะ ครูเพิร์ลลี่บอกได้เลยเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เป็นเปาบุ้นจิ้นอะ <laughs> เป็นเปาบุ้นจิ้นคือเป็นคนที่ผดุงความยุติธรรมมาก เป็นคนที่โคตรรักษาสัจจะของตัวเองมากๆพูดอะไรก็ทำแบบนั้นพูดคำไหนก็คำนั้น โดยเฉพาะเวลานัดเจอเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะนัดเจอเพื่อนหรือว่านัดกัน ชวนกันไปทำกิจกรรมโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครูเพิร์ลลี่ก็จะเป็นคนที่โคตรรักษาสัญญาโคตรรักษาสัจจะใครเจอฉันโคตรโชคดีเพราะฉะนั้นคุณก็โปรแกรมจิตของตัวเองไปเลยนะคะ อยากที่จะเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากที่จะรับเรื่องราวลบๆและดึงดูดอะไรได้ดีๆคุณก็จะต้องฝึกนะคะทุกคนค่ะคุณฝึกไปเลยเพราะว่าสิ่งแวดล้อมของคนเราอ่ะ สิ่งแวดล้อมคนเราเนาะเจอผู้คนมากหน้าหลายตามากมายหลากหลายเรื่องราวเนาะเพราะฉะนั้นคือคุณจะต้องเป็นฝึกเป็นคนที่มีสติแล้วก็เป็นคนที่รับ ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอเรื่องลบๆหรือว่าเขาพูดให้ร้ายเราหรือว่า เอาง่ายๆถ้าสมมุติว่า ไปดูหมอเนาะเป็นบางคนจะชอบไปดูหมออะไรเงี้ยเนาะ ถ้าสมมุติเขาพูดมาว่าคุณนั้นน่ะเป็นคนที่ดวงไม่ดีนะคุณเป็นคนไม่มีคู่นะหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าคุณกำลังมีความรักอยู่อะไรเงี้ยเนาะเสร็จแล้วเขามาพูดว่าเนี่ยความรักเธอมันไปไม่รอดหรอกโน่นนั่นนี่เนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่มีสติเป็นยังไงคะทุกคน คือตายไปเลยค่ะคือแบบ หมดพลังใจไปเลยว่าเฮ้ยจริงเหรอ กระทบกระเทือนทันทีเลยว่าเอ้ย ใช่เหรอเสร็จแล้วถ้าเป็นคนที่กำลังรักกันอยู่อะไรเงี้ยเนาะ เขาก็จะรับไม่ได้และทีเนี้ยก็จะโอนเอ็นไปกับเขาสิ่งต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คือพอเราไปรับความรู้สึกลบๆปุ๊บอะ เพราะกฎแรงดึงดูดนะคะทุกคนมันจะทำงานกับอารมณ์และความอารมณ์ความรู้สึกของเราเนาะไม่ว่าคุณจะอยากได้มันหรือไม่นะแต่กฎแรงดึงดูดก็ยังคงทำงานกับอารมณ์และความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะทุกคนค่ะยิ่งเรา ยิ่งเราไปรับเรื่องราวลบๆมากเท่าไหร่เสร็จแล้วเราสั่นสะเทือนเราคล้อยตามมันจะยิ่งเกิดขึ้นตามนั้นเพราะฉะนั้นคือต้องฝึกเป็นคนที่มีสติเสร็จแล้วพอถ้าไปเจอเรื่องราวลบๆปุ๊บคุณก็แค่พูดว่าฉันไม่รับเรื่องนี้ไม่ใช่ชีวิตฉัน ชีวิตของฉันนั้นมัน perfect มันสมบูรณ์ง่ายๆสบายๆ ฉันไม่รับถ้าคุณอยากที่จะ คือเราเสกสร้างถ้าทุกคนบอกได้เลยว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่แบบ กุมโชคชะตาของตัวเองได้เลยอะถ้าเราสามารถที่จะลบรับกับเรื่องราวลบๆได้เนาะแล้วบอกกับตัวเอง cancel ไปเลยว่าฉันไม่รับเรื่องราวเนี้ย อันนั้นมันเป็นความคิดเห็นของเธอมันไม่ใช่ความคิดเห็นของฉันคุณก็พูดไปเลย แล้วก็คือ cancel ไปเลยก็คือฟังได้ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเราก็ฟังได้เสร็จแล้วก็พูดว่าฉันไม่รับ ฉันไม่รับเรื่องราวนี้ฉันไม่รับก็แค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องฝึกนะคะฝึก เพราะว่าถ้าอยากที่จะเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีแล้วก็ได้ใช้กฎแรงดึงดูดแบบ เป็นชีวิตที่เสกสร้างได้อะคุณก็จะต้องฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ ไม่อยู่ในสถานการณ์ไหนๆได้ทุกสถานการณ์หรือว่าสถานการณ์นั้นมันเข้ามาปุ๊บมันทำให้คุณแบบคุณก็คิดเลยว่า เรื่องราวนี้มันเข้ามาเพื่อให้ฉันไปต่อแน่ๆเลยเรื่องราวนี้มันมีสิ่งดีๆอะไรซ่อนอยู่มันจักรวาลมาให้ฉันเติบโตขึ้นหรือว่าจักรวาลส่งเหตุการณ์นี้มาเพื่อให้ฉันไปต่อแน่ๆเลยคุณจะต้องมองหาเรื่องราวดีๆให้ได้คุณจะต้องมองหาจุดที่จักรวาลคุณต้องมีป้ายคือมันบางทีจักรวาลจะมาเพื่อเป็นป้ายบอกทางเราไงคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนาะคุณก็ ถึงแม้ว่าเรื่องราวลบๆมันจะเข้ามาแต่เราได้ฝึกจิตตัวเองแล้วไงเราได้ฝึกจิตตัวเองแล้วเราได้เข้มแข็งมากพอแล้วเราก็รู้เลยว่าขอบคุณนะเหตุการณ์นี้ที่เข้ามาและทำให้ฉันเติบโตขอบคุณนะที่พูดเรื่องราวนั้นนะมันทำให้ฉันแบบว่า ยิ่งฉันได้ฟังอ่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชดา <laughs> ถูกต้องค่ะถูกต้องเลยขอบคุณนะเหตุการณ์นี้ที่เข้ามาทำให้ฉันเติบโตขอบคุณนะขอบคุณนะที่พูดเรื่องนี้ มันยิ่งทำให้ฉันมั่นใจเลยว่าฉันเป็นคนที่ดึงดูดได้เร็วมากฉันเป็นคนที่ดึงดูดอะไรได้ง่ายมากๆขอบคุณนะที่เธอทำมา พูดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเพื่อให้ฉันเป็นการทดสอบประสิทธิภาพเป็นการทดสอบศักยภาพของฉันว่าฉันกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่มันยิ่งทำให้ฉันแบบ มั่นใจมากขึ้นว่าฉันแบบฉันเก่งแล้วอะฉันสามารถที่จะรับได้กับทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ที่มันเข้ามาเนาะ ถ้าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็ยินดีปรีดาไปเลยถ้าเป็นเรื่องราวลบๆคุณก็แค่พูดว่าฉันไม่รับ อันนั้นมันเป็นความคิดเห็นของเธอมันไม่ใช่ความคิดเห็นของฉันและฉันก็มีชีวิตของฉันที่มันสบายๆเสกได้สั่งได้ฉันไม่รับเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบ เราจะต้อง เธอคบกับคนนั้นเธอคบกับคนนี้ถ้าสมมุติเป็นหมอดูอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่นะโน่นนั่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอ่ะยังดีๆกันอยู่ ยังดีๆกันอยู่หรือว่าคุณต้องการให้มันเป็นแบบไหนคุณก็พูดไปเลยว่า อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องราวของฉันหรอกอันนั้นมันไม่ใช่เรื่องของฉันมันเป็นเรื่องของเธอมันเป็นความคิดของเธอความคิดของฉันเรื่องราวของฉันคือมันโคตร perfect เลย ฉันเสกได้สบายๆอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นฝึกนะคะอยากที่จะเป็นคนที่ ใช้ชีวิตอยู่กับกฎแรงดึงดูดและเป็นคนที่ดึงดูดอะไรได้ง่ายๆสบายๆคุณจะต้องฝึกแล้วก็มีวินัยกับตัวเองฝึกฝนอ่านเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นบวกๆเอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นพลังงานสูงๆไม่ว่าจะเป็นแม่ครูรุ้งอาจารย์บัณฑิตครูสิตาหรือหลายองค์ความรู้ก็ให้คุณเลือกเอาว่าคุณจะเรียนกับใครว่าคุณชอบคนไหนถูกโฉลกคนไหนคุณรักคนไหนแล้วคุณฟังคนไหนแล้วคุณรู้สึกว่า มันเข้าอ่ะมันปลดล็อกแล้วมันเข้าถึงจิตใจถึงความรู้สึกของคุณว่ามันปลดล็อกว่าฉันเข้าใจเรื่องเนี้ยโอเคว่ะมันเก็ตว่ะอะไรประมาณเนี้ยคุณก็เลือกเอาพาตัวเองไปอยู่กับพลังงานบวกๆนะคะแบบนี้เลยพาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาสำเร็จคนที่เขาเป็นไอดอลคนที่เขาเป็นปรมาจารย์ด้านกฎแรงดึงดูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะก็พาตัวเองเข้าไปอยากชาร์จแบตเรื่อยๆเติมพลังงานให้ตัวเองเรื่อยๆเพื่อที่เราจะได้เข้มแข็งแล้วเราสามารถที่จะเสกสร้างอะไรก็ได้สบายๆโอเคนะคะทุกคนหวังว่าอันนี้จะเป็นความรู้ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยมันมากเลยแหละเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของครูเพิร์ลลี่ที่เสกได้สั่งได้นะคะใครที่อยากจะรู้ว่าเสกอะไรได้แล้วบ้างไปย้อนฟังได้เลยเนาะ เสกได้ด้วยตัวเองจงใจสร้างและอยู่ในกระบวนการเสกสร้างเนาะเสกเงินเสกทอง เสกคนรักจากที่เป็นคนที่ไม่มี เป็นคนที่แบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาหลายปีเนาะ พอมาเรียนรู้กฎแรงดูดปุ๊บ อยากได้อะไรเสกเอาเลย ง่ายมาก <laughs> เพราะฉะนั้นคือแบบองค์ประกอบมันก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลายใครที่ติดตามครูเพิร์ลลี่อยู่ก็สามารถไปย้อนดูได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ อย่าลืมฝึกฝนตัวเองนะคะแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเพราะนั่งสมาธิมันจะทำให้เราโฟกัสได้แบบยอดเยี่ยมมากๆรักทุกคนค่ะ